สลามอะลัยกุมอ่าสวัสดี ชาวสวนปาล์มทุกคนอ่าวันนี้เรามาดู อ่า ต้นกล้าปาล์มที่อ่าที่ไม่ได้มาตรฐานครับ คือเจ้าของสวนก็ซื้อมาเหมือนกัน แต่ว่า ซื้อจากแปลงที่ อ่าแปลงแบบบ้านๆ อ่าแปลงแบบบ้านๆนะครับเรามาดูผลงานครับเมื่อเมื่อก่อน ตอนปลูกแรกๆก็อ่าโอเคยังให้ผลผลิตอยู่ แต่ว่าก็ไม่มาก อ่านี้ เราดูเลยตอนนี้อายุ เจ็ดปีนะครับอายุเจ็ดปี อ่าเจ็ดปีนี่ เริ่มไม่ไม่มีผลนะครับไม่มีผลผลิตนะครับ อ่าดูลำต้นโอเคแต่ว่าทาง อ่าทางเจ้าของแปลงเขาไม่คับเพศไง อ่าดูอันนี้ชัดเจนคือลักษณะผิดปกติชัดเจน สองต้นสามต้นอ่านะครับ ตอนนี้ผลกระทบอย่างมากครับต่อชาวสวนนะครับ อ่า นี่ปลูก หนึ่งร้อยต้นเก้าสิบหกต้นอ่าคือง่ายๆหนึ่งร้อยต้น อ่าอันนี้ยังไม่ คือได้ผลผลิตน้อยนะครับ ก็เจ้าของสวนมีแปลงที่จะ อ่าที่จะโค่นครับที่จะล้มอ่า ปลูกใหม่ อ่าอันนี้ ดูนะครับลักษณะ อ่าเมื่อก่อนก็ยังได้ผลผลิตอยู่ต่ำๆตอนนี้คือ ได้ได้น้อยจริงๆได้น้อยมากๆนะครับนี้ลักษณะที่ ลงผิดผิดปกติ อ่านะครับเรามาดู ลักษณะ อ่านี่คือ เสียดายครับเสียดายอ่าเกษตรกรถ้าอยากสนใจถ้าจะมาดูอ่าก็มาดูได้ติดต่อครับศูนย์แปดเจ็ด เก้าหกเจ็ดศูนย์หกแปดครับเรามาดูให้เห็นกับ อ่ากับ กับตัวเองเลยนะครับ เอาดูนะครับ เป็นแบบนี้เกือบทั้งสวนนะครับ อ่าเกือบทั้งสวนเสียดายเวลาและก็เสียดายเงินนะครับ อ่าแต่ว่าไม่เหนื่อยครับถ้าจะปลูกแบบนี้ก็ปลูกได้ว่าไม่เหนื่อยครับเวลาเขาแทง เอาเขาเอา ผลผลิตเราไม่ต้องเอาครับคืออยู่สบายๆแต่ว่าเงินไม่มี อ่า เรามาดูเลยนะครับ เกือบทั้งสวนจะเป็นแบบนี้เกือบทั้งแปลง อ่าครับ อ่านั่นแหละที่เหตุผมผมว่า ต้นกล้านั้นสำคัญที่สุดอ่าแต่ว่าบางคนบอกว่าต้นกล้าไม่เป็นไรเอามาจากไหนก็ได้ เนื่องจากว่าพอใส่ปุ๋ยมันจะให้ผลผลิตอ่าอันนี้เรามาดูนะครับเรามาดูเลยว่าสำคัญไม่สำคัญครับอ่าถ้ายังไงถ้าอ่ามีบางคนบอกว่าไม่สำคัญก็อ่าก็แล้วแต่เนื่องจากว่าแล้วแล้วแต่ทัศนคตินะครับแต่ว่าอันนี้คือมาดูชัดเจนครับ คือชัดเจนว่า ผลผลิตได้น้อยอ่าครับแต่ว่า อ่าเราการการทำเกษตรต้องลงทุนครับถ้าเราซื้อกล้าปาล์มดีๆก็จะให้ผลผลิตที่ดีกับเราสามสิบปี อ่าถ้าเราเอากล้าปาล์ม ราคาสบายๆสบายกระเป๋าครับก็ผลผลิตก็ได้น้อย อ่าครับจะส่งผลเสียต่อ อ่าต่อเกษตรกรในระยะยาวนะครับ อ่า นี่
ดูตาล
ดูทำเลได้สวยมากเลยครับทำเล
ตา
ติด ติดถนน ติดถนนถนนข้างในแล้วก็ติดอ่างน้ำ อ่าดูลักษณะแล้ว เสียดายครับผมเสียดายจริงๆเลยครับเสียดาย อ่า
อันดีค่ะ
อ่า ดู ที่ไม่ต้อง กูนึกเยอะนึกเยอะนะ
ตา
อ่าดู ดีกว่านึกทำไม tak payah kita nanti ni. ดูลักษณะต้น โอ้ต้นสวย แต่ว่าผลผลิตไม่มี
เหมือนนี่มา
อ่านะครับดูนี่
อาบี้คะมันเหมือนสีทองอ่ะ
ใช่แล้วเมื่อเมื่อสีทอง แต่ว่า นี่ ดีว่าอย่างนี้นี่มาดูกันนี่ เป็นแบบนี้เกิดทำสวนนะครับโอ้เสียดายจริงๆเลย อ่าครับอย่าให้มา เกษตรกรโดยเฉพาะเกษตรกรรายใหม่นะครับโดยเกษตรกรรายใหม่ อ่าเราขอให้เรานั้นศึกษาข้อมูลดีๆ อ่าศึกษาข้อมูลว่า ถ้าเป็นแบบนี้เสียดายจริงๆครับเสียดาย อ่าเมื่อก่อนก็มีอยู่นะครับแต่ว่า เสียดาย อ่าเสียดายเวลาแล้วก็เสียดายเงิน อ่า ทั้งสวนเลยเป็นแบบนี้ คือได้อยู่นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีผลเลยแต่ว่า เป็นน้อยมากๆนะครับ นี่ดูลูกไม่โต อ่าดู ได้สามสิบกิโลต่อทลายเองนะครับเดี๋ยวปกติปลามันจะมียี่สิบกิโลนะครับจะน้ำหนักอย่างน้อยก็ยี่สิบกิโล ต่อทลาย อันนี้ได้ไหม อ่าครับ อ่าครับถ้าสนใจยังไงก็มาดูได้ครับอ่าถ้าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมคืออยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับ อ่าการการทำเกษตรนั้นไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก อ่าขึ้นอยู่กับ อ่าวิธีของแต่ละคน อ่าว่าจะทำยังไง อ่านะครับ ขอบคุณมากมากครับครับผมสวัสดีครับ